ครับผมช่างหนูครับช่างหนูทำได้ทุกอย่างตามช่างหนูถนัดนะครับผม วันนี้ช่างหนูจะมาบอกคือเรียกว่าเกี่ยวกับมิเตอร์ไฟที่อยู่ที่เสาไฟที่บ้านเรานะครับมันทำงานยังไงมันเป็นการหมุนกี่รอบกี่รอบและขับเคลื่อนแบบไหนมันมีความแตกต่างนะครับเพราะว่ามันหมุนยังไงนะครับมันแตกต่างยังไงครับสองลูกดีครับอันนี้ลูกแรกครับผมลูกแรกนี้เขาเรียกว่าหม้อ5แอมป์นะครับผม5แอมป์ดูไงเราจะดูยังไงว่ามัน5แอมป์นะครับนี่ครับมัน220โวลต์ถึง220โวลต์นะครับเป็นแบบนี้ครับมันเรียก5วงเล็บ15 A นะครับเพราะหมายถึงแอมป์นะครับ5แอมป์นี้คือโหลดไฟได้คือน่าจะเป็นแบบนั้นครับโหลดไฟได้ถึง15แอมป์มันจะเกินไปกว่านี้ไม่ได้นะครับต่อมาตัวนี้เรียก50ถึง60เฮิรตซ์แล้วไอ้ตรงนี้ 1,200 kW นี่เขาเรียกว่ากิโลวัตต์เขาเรียกบอกเป็นวัตต์เขาเรียกวัตต์เป็น 1,200 กิโลวัตต์ความหมายของมันว่า 1,200 กิโลวัตต์นี้มันเป็นยังไงล่ะครับเนี่ยมันไม่ถึงว่าตัวเลขของมันตัวนี้ครับคือเลขตัวสีแดงๆตัวนี้ครับตัวนี้เขาเรียกเลขทศนิยมนะครับผมมันจะหมุนไปหมุนมาตั้งแต่0ถึง9อยู่อย่างนั้นครับผมมันจะบอกตำแหน่งให้เลื่อนไปข้างหน้าไปเรื่อยๆตรงนี้เขาอ่านหลักแรกเขาเรียกหลักหน่วยหน่วย10 ร้อยพันนะครับผมง่ายๆครับเขาเรียกว่ารอบนี้หมุน 1,200 รอบนะหลักนี้มันถึงจะขึ้นมาหลัก1สมมุติง่ายๆหน่วยละ3บาทหรือ5บาทถ้าหลักนี้มันขึ้นไปเลื่อนไป1ชุบนั่นหมายถึงว่าเราใช้ไฟไปและ1หน่วยคือ5บาทง่ายๆนะครับผมก็หมุนสลับไปเรื่อยๆขึ้น2 หน่วยก็เป็น10บาทอะไรไปเรื่อยๆครับพอจนไปถึงเลข9เลข9ทีนี้มันก็จะกระเถิบไปในหลักร้อยนี่จะขึ้นเป็นหลัก1ต่อมันก็เถิบไปอย่างนั้นเรื่อยๆนะครับผมวิธีการนับของไฟฟ้าเขาก็นับแต่หน่วย10ร้อยพันไปอย่างนี้ครับการคิดเงินเขาก็จะคิดไปตามค่าหน่วยนะครับผมก็รวดต่อไปเขาก็จะเอาหลักหน้าหลักที่ต่อไปชุบเขาก็จะลบออกมาก็จะเหลือเป็นหน่วยออกมาเขาจะมีค่า FT อะไรเขาก็ตามนั้นครับช่างหนูเอาไปทำให้ดูพอสังเกตนะครับตอนนี้มาดูลูกที่2ครับนี่ครับลูกที่2นี่ครับลูกนี้มันเท่าไหร่ครับก็ดูง่ายๆครับมันแตกต่างตรงไหนก็มัน15วงเล็บ45นี่ครับหมายถึงว่าอันนี้หม้อหมายถึง15แอมป์วงเล็บคือกระโหลดเกินไฟไม่เกิน45แอมป์คือเขาเรียกรอบมันจะช้ากว่านะครับแต่การหมุนของเลขมิเตอร์นี้เท่ากันนะครับผมไม่ใช่ว่าแตกต่างกันยังไงครับมันแตกต่างถึงว่าการหมุนของมิเตอร์นี้มันช้าก็มันจะมีบอกหน่วยอยู่ครับนี่ครับ220โวลต์ครับกระแสไฟฟ้านะครับผมแล้วก็มีตัวนี้มันเหมือนกันนะครับนี่300 R แล้วก็ K กิโลวัตต์นะครับก็เหมือนกันนะครับนี่ 1,200 อันนี้300 R กิโลวัตต์นะครับผมคือหมายถึงว่ารอบของมิเตอร์ตัวนี้หมุน300รอบ300รอบมันที่จะขึ้นมา1หน่วยเนี่ยครับมันก็มีเหมือนกันแต่ตัวนี้เลขทศนิยมตัวนี้หลักนี้มันไม่มีขีดแดงเหมือนตัวนี้มันแตกต่างตรงแอมป์นะครับผมครับผมการหมุนของ15แอมป์นี้ มันจะหมุนช้ารอบช้ากว่าแต่ ใช้จำนวนรอบของการหมุนแต่ละหน่วย มันก็จะน้อยกว่านะครับผมเนี่ย300 รอบต่อ 1 หน่วยนะครับผมแตกต่างตรงนี้ขอเสริมเลยนะครับ IEC นะครับคือค่ามาตรฐานของการติดตั้งนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ IEC แต่เลขจะมากหน่อยนะครับ ของแต่ละหม้อแต่ละรุ่นนะครับ ผมเป็นค่ามาตรฐานนะครับ แต่ตอนนี้เราอยากจะรู้ว่าหม้อละลูกไหนนี่ครับตัวนี้ครับ NO นี่ นะครับเขาเรียกหมายเลขหม้อ ของเราครับ มันอยู่คู่กับใบเสร็จไปดูเอาได้นะครับ ผมมันจะตรงกันนะครับทางหนูก็นำมาให้ดูพอสังเกตนะครับคือการแตกต่างบางหม้อบางบ้าน ใช้ไฟน้อยก็เขาติดตั้งให้แค่ 5 แอมป์บ้านไหนใช้ไฟมากหน่อย มีติดตั้งแอร์ขอไฟเข้ามาก็ 15 แอมป์วงเล็บ 45 ก็ใช้ได้นะครับ แต่คลิปต่อไปช่างหนูจะนำเครื่องใช้ไฟฟ้ามาเสียบให้ดูว่าการหมุนคอมพิวเตอร์นั้นเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเราจะหมุนแบบไหนอะไรกินไฟก็กันนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างหนูก็นำมาบอกวิธีการดูมิเตอร์ไฟฟ้าที่ติดตามเสาบ้านเรานะครับ ให้รู้พอสังเกตว่าเราบ้านเราใช้ไฟกี่แอมป์บางคนไม่รู้ว่าบ้านเรามีหม้อไฟกี่แอมป์ดูตรงนี้ครับ 15ลบ15 15วงเล็บ15ครับผมใช้ไฟฟ้าบางหน่อยก็จะใช้ขอแบบนี้ครับ 15วงเล็บ 45 50 เฮิรตซ์อันนี้ช่างหนูนำมาให้ดูคร่าวๆนะครับ วิธีการดูมิเตอร์ว่ามิเตอร์ไฟบ้านเรานั้นใช้ไฟกี่แอมป์ก็มีสาระดีๆอะไรช่างหนูก็จะนำมาเสนอให้ดูอีกครับคลิปต่อไปช่างหนูจะนำมาให้ดูว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอันไหนในบ้านเรากินไฟมากกินไฟน้อยสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับผมการดูมิเตอร์ว่าบ้านเราใช้กี่แอมป์แล้วการอ่านหลักหน่วย อันนี้หมุนกี่รอบกี่รอบตาม step ของมันนะครับผมโอเคนะครับจบเพียงแค่นี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างหนูเป็นกำลังใจกันนะครับโอเคนะครับผมสวัสดีครับบางบ้านก็ไม่รู้มันแตกต่างยังไง ก็ไปลองดูบ้านตัวเองมีหม้อกี่แอมป์